ท้าวมหาพรหม ตบมือดังๆครับ โอ้โห นี่ เอาแล้วเว้ย ลิงแลบเว้ย โยโย โยโย มาแล้วจ้า ศิษย์เอกท้าวมหาพรหม นี่เหมือนสุดด้วย สมมตินะเวลานี้ อยู่ในกลางป่ากลางเขา เราบรรดาวานอน ออกมาครับ เอาไปใส่ไว้แล้ววะ นะออกมากระโดดโลดเต้น นะครับ ศิษย์เอกท้าวมหาพรหมเขาไปที่ไหนเขาจะแปลงเรื่องไปเรื่อย เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับสิงโตต้นเสาดอกไม้ นะ ความเสียงกลองไม่รู้แล้วสิว่า ดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน ดูสิงโตแล้วก็ดูโหลิงด้วยนะครับ ทีมงานโหลิงเขา ในยูทูบนั้น ได้100 กว่าวิวนะ100 กว่าล้านวิวนะครับ และในระหว่างเดินทางนั้น สิงโตหรือพญาราชสีห์ มีความคุ้นคิดว่าโขดเขานั้นสูงชัน แล้วเราจะผ่านไปได้หรือไม่เพื่อที่จะไปหา ดอกไม้มงคล จึงเป็นชื่อเรื่องของราชสีห์ว่าพยัคฆ์หมอกเหินเวหาตกภูผาลุยวาลีตามหาดอกไม้มงคลเสียงปรบมือครับสิงโต ท้าวมหาพรหม นี่ครับ โอ้โห ดูครับดู เอ นี่แน่ฟังเขาให้ ตบมือ ศิษย์เอกท้าวมหาพรหมครับ เป็นงานดูสายตาตกสายตาเซ็กซี่ขอบคุณนะจ๊ะ สาวๆ โอ้โหเดี๋ยวดูพี่โต ดูพี่โตเต้นก่อนโอ้โห เอ๊ะว่าแต่ว่าหนทางมันไกลเหลือเกิน เราจะกลับดีไหมเนี่ย แต่ถ้ากลับเสียยี่ห้อเราหมด กลับไปคงไม่ได้ดอกไม้มงคลนะจริงเพื่อให้ร่างกายนั้นเป็นอมตะ ในใจคุณคิดว่าจะเดินทางต่อแต่อีกใจนึงก็กลัว อยากจะเดินทางไปให้ถึงดอกไม้มงคลแต่เส้นทางนั้นยาวไกลซะเหลือเกิน พญาราชสีห์จึงคิดเท่านั้น เกิดความหวั่นชั่งใจว่าถ้าเราไปแล้วไม่เจอดอกไม้มงคลเราจะทำได้ยังไงดี ตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าจะเดินทางไป แต่ว่าเอ๊ะไกลมาก มาแล้วต้องไป กลับหลังหันเพื่อตั้งหลัก แล้วกระโดดโจมทะยานต่อไปโอ้โห ตบมือ นี่ครับ เตะเท้าหมาบอกครับถอยหลัง มาไป โอ้ เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันอยู่ตรงนี้เราจะ เจอพญามังกรครับ พญาราชสีห์จึงกราบทำความเคารพ ว่าแต่ว่าไอ้ดอกไม้มงคลน่ะมันอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย พยายาม เอาขาเหยียดติดลำตัว โยกซ้ายโยกขวาแล้วหันหน้า ใจนึงก็กลัวใจนึงก็กล้าเดินไปก็ไม่ไป เอ๊ะแล้วเราจะกินได้ยังไงวะเนี่ยดอกไม้มงคล ว่าแต่เอ๊ะ มันอยู่ทางไหนกันล่ะเนี่ยใครเห็นช่วยบอกที ช่วยบอกโตทีดอกไม้มงคลมันอยู่ตรงไหน เป็นลีลาการแสดงนะครับของคณะทีมงานศิษย์เอกท้าวมหาพรหมครับ โอ้โห เจ๊มอบรางวัลก่อนเลย เจ๊เสน่ห์เจ๊เสน่ห์ผ่องอุทก ให้รางวัลหลาน เดินทางมาก็ต้องหลายราตรี ของดีๆก็จะไปหากินก็ยังไม่เจอ เมื่อกี้เนี่ย มีป้าคนหนึ่งก็เอาอาหารมาให้ พญาราชสีห์พยายามหาหนทางเพื่อที่ไปกินดอกไม้มงคล เอาตบมือ นี่นะ ดูด้านล่างด้วยนะครับนะ ข้าไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นดอกไม้มงคลหรือเปล่า แต่เราว่ามันใช่นะ เอ๊ะกินกันเลย ตบมือสิครับ เมืองนอกเมืองนาต้องเสียค่าดูนะ นี่เป็นวัดมอญของเรา นะครับ ฟังเสียงดนตรีจากโรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามนะครับเด็กป.4 นะฮะ ตบมือตามได้นะครับนะ นะครับ นี่เป็นการเดียวครับ เท้ามหาพรหมครับตบมือ ตบมือครับศิษย์เอกท้าวมหาพรหม เขาเป็น ของโรงเรียนเขาแสนด้วย และครอบครัวดุลสมานนะครับ การที่ท่านได้นำสิงโตมาแสดง